หมดวัน นี้ไป วันคืนที่ผ่าน ก็ไม่รู้อีกนานเท่าไร ว่าเราจะได้เจอ ได้พบ
มันเริ่มมาจากว่าพี่แม่งเป็นสตรีมเมอร์เว้ย
กันใหม่
แล้วพี่อยากแข่ง Bed Wars
ต่อจากนี้
ตอนแรกเป็นเด็ก develop แล้วพอแล้วคือไปแข่งเวทคืออยากแข่ง Bed Wars แล้วตอนนั้นคือมีเพื่อนคนหนึ่งคือตอนแรกโอ้ตอนนี้มันไม่ได้มาอยู่ด้วยนี่หว่าไอ้ไกด์อ่ะทุกคนอาจจะหลงลืมไอ้นี่
เฮ้ย
โคตรเก่าแก่นะแต่ก็มันเป็นรองสังกัดไงก็นั่นแหละ แล้วก็ไอ้ไมด็อกด้วยแต่ไอ้ตอนอย่าเพิ่งเล่ายังไม่ถึงก็ ตอนแรกก็ทำทีมไปลงแข่งก่อน คือทำทีมลงแข่งอ่ะทัวร์ตอนนั้นคือทัวร์ไอคอนเว้ยทัวร์ไอคอนทัวร์แรกที่ลง ที่แบบจริงจัง พอไปแข่งทัวร์ไอคอนก็ เริ่มหาคนอ่ะก็เด็ก develop นี่แหละมาช่วยกันแล้วก็ อันนี้ไปแข่งปุ๊บตอนนั้นก็คือมันมีใน สังกัดด้วยก็เพิ่งรู้ว่าเอ้ามันมีสังกัดวีวอลด้วยเหรออะไรเงี้ยมันมี RGZ กับ DMI ซึ่งมันเป็นประเด็นกันตอนนั้นอยู่ด้วย แล้วคือ ก็คือแบบไม่ค่อยอะไรมากก็แข่งไปก็เข้ารอบลึก ถึงรอบ6ทีมมั้งถ้าจำไม่ผิด ไม่ดิไม่6ทีมประมาณ12ทีมประมาณนั้นก็ได้อยู่อ่ะก็แข่งครั้งแรกก็ได้อยู่ โอเคพอจบนี้ปุ๊บรู้สึกอยากทำสังกัดบ้างว่ะแบบอยากทำสังกัดก็คุยกับพวกแบบทีมฮอริซอนตอนนั้นด้วยตอนนั้นก็สนิทกันแบบ สนิทกันได้ไงก็ต้องบอกว่า อยู่ๆเขาว่าปั่นนะ จริงๆ ก็คือตอนนั้นอ่ะคือหาคนเข้าทีมเว้ย คือหาคนเข้าทีมครับแม่งประกาศในศิลป์เลยไอ้คนเด็กกระโปรงอ่ะไอ้จริงๆ คือประกาศปุ๊บ สักพักมีคนบอกว่าผมสนครับแล้วก็เข้ามาเพราะ คนที่มา test ก็มา test แบบ PVP อะไรหลายอย่างอ่ะแบบก็ตอนแรกก็สนิทกันเลยเพราะว่าแบบคุยได้คุยกันได้อะไรแบบอันนี้เพราะว่ามาปั่นมาได้สนิทมาเพราะปั่นอ่ะ เอาง่ายๆอ่ะ พอหลังจากนั้นปุ๊บก็สร้างสังกัดมาก็เริ่มจริงจังเลยก็ทุกวันเข้ามาซ้อมอ่ะไอตอนสร้างดิสมาก็ หาคนเข้าสังกัดอ่ะก็ ตอนนั้น RGZ กับ DMI มันกำลังดังอยู่แต่ DMI เหมือนกำลังจะเงียบลงแต่ RGZ ก็ยังอันนี้อยู่ยังดังอยู่ DMI ก็เริ่มเงียบลงหน่อยนึงแต่ว่ามันก็ยังดังอยู่ ก็พาช่วยกันหาคนเข้า KJ มาช่วยกันคนแรกๆก็อยู่กับพวก Horizon ก็แล้วก็พวกไกด์แล้วก็คนที่เคยอยู่มีนิววี่ด้วยตอนนั้น ก็ช่วยกันหาแล้วก็ช่วยกันซ้อมแล้วก็มาซ้อมทุกวัน หลัง3 ทุ่มอะไรเงี้ยช่วยกันซ้อม มาแบบมาซ้อมด้วยกันเงี้ยซ้อมกันเองอะไรเงี้ยซ้อมทุกวันเลยถึงจะมีแบบพวก คนอื่นมาป่วนอย่างเงี้ยแบบไม่ใช่แบบพวกเด็กกระโปรงเลยนะเป็นพวกสังกัดอื่นอ่ะ แม่งมาปากดีนะไอ้เหี้ยตอนนั้นอ่ะ มาป่วนอ่ะแต่ก็ปล่อยไปอ่ะเราแบบไม่หาเรื่องใครก่อนนะอะไรเงี้ย
กับตัวดีหรือเปล่าพี่ โมเมนต์
ก็แบบก็ นั่นแหละก็เริ่มรับคนเข้าตอนแรกๆก็ไม่ค่อยมีอ่ะก็รู้สึกแบบโอ้ไอ้เหี้ยไม่มีใครเข้าเลย เอ้ยสังกัดแบบเล็กกว่าอะไรเงี้ยแบบมีก็มีเรื่องเกิดขึ้นเยอะด้วย ไอ้ทัวร์ที่แข่งนั่นคือทัวร์ของ FNV อ่ะไอ้ตอนทัวร์ที่เอา KJ ไปลงใช้ชื่อ KJ แค่2ทีมมั้ง ก็คือ Better All กับHorizon 2ทีม ก็ดีใจอยู่นะตอนนั้นแข่งมาเข้ารอบลึกเหมือน ลึกอยู่ ตอนนั้นคือดีใจอ่ะคือตอนนั้นแบบตอนนั้นคือเห็นว่า RGZ แบบเก่งมากอ่ะแบบสำหรับพี่นะคือเก่งมากว่ะอะไรเงี้ยแบบอยากชนะ RGZ อย่างเงี้ยก็ตบไปหลายทีมอยู่นะ RGZ อ่ะแต่เหลือทีมเดียวก็ตบไม่ได้ มันก็เหลือทีมเดียวอ่ะก็แบบก็ท้ออยู่อ่ะก็ตบไม่ก็ตบทีมสุดท้ายไม่ได้ทีมที่เก่งที่สุดของ RGZ แบบตบไม่ได้แบบ ก็ท้อก็แต่ว่าก็กลับมาเริ่มใหม่ได้แล้วก็หาทัวร์ใหม่ก็เริ่มจริงจังกว่าเดิมเริ่มซ้อมหาคนเข้าคน 2-3 คน ทีละนิดทีละนิดก็แบบมีเคลียร์กันเองบ้างแบบว่าใครเปิดของอะไรเงี้ยแบบเคลียร์กันเองบ้างตอนแรกก็ทำมาเรื่อยๆปุ๊บจนมันถึงยุคที่เป็นยุคทองอ่ะต้องบอกว่ายุคทองอ่ะแบบมันใหญ่โตมากอ่ะ KJ แบบคนรู้จักเยอะมาก จริงๆอ่ะแบบมันใหญ่อ่ะคนมันเข้าเยอะคนมาขอ test แทบทุกวันแบบเนี่ยตอนแรกคือพี่แม่งก็ทำงานเยอะด้วยก็แบบรับคนเข้ามารับ test คนอีก แต่แบบจะติดต่อบางเรื่องให้อะไรเงี้ยบางตอนแรกก็ดิดบ้างแต่ว่าตอนหลังๆมาก็โยนให้คนอื่นทำเหมือนเดิม โยนให้คนอื่นทำเหมือนเดิม บางทีก็ทำเองอ่ะมันแล้วแต่อ่ะมันแล้วแต่อารมณ์อ่ะ นั่นแหละประมาณนี้
คงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวานอยู่ในส่วนลึกความทรงจำแต่
ก็วันนี้พี่จะมาประกาศแบบ สังกัดนะครับผมทุกคน ก็ขอบคุณทุกคนมากนะที่อยู่ด้วยกันมาปีกว่า นี้ จะพูดถึงไหมครับ
ก็ตั้งแต่เปิดสังกัดมาเนี่ยแบบ ก็มีทั้งเรื่องดีไม่ดีอ่ะมันก็มีเยอะแยะนั่นแหละ ก็ขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ย จนถึงวันนี้อะไรเงี้ยประมาณนี้
ไอ้นิวก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มา KJ นะครับมาจะอาจไม่ดี เขาเรียกว่าไงนะดีอย่างที่คิดแต่ก็ขอบคุณที่มาอยู่ด้วยกันครับ
ก็ขอบคุณทุกคนมากนะที่ช่วยทำงานนี้แบบคนเลยขอบคุณพี่บีมากนะครับที่ช่วยสร้างแมปให้ขอบคุณทุกคนที่ช่วยสร้างทุกอย่าง ขอบคุณมากครับผมขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานด้วยครับขอบคุณครับ
ให้กันในวันที่ห่าง ฉัน นั้นยังคงเก็บ ไว้ วันที่ใน
แบบใหญ่ดีนะ
โอ้มึงเนี่ยเป็นเด็กสินนี้พวกมึงอ่ะ
แบบโคตรใหญ่
ไม่ทำให้บล็อกเร็วขึ้นอะบล็อกช้ามากเลย
ไปเลย
มึงอย่าต่อขึ้นนะเว้ยต่อไปกลางๆเฉยๆพอ
เฮ้ยบอลก็อนาถาเนาะ
ไปต่อย
ได้สองอินมึงก็ต่อไปเลย
ต่อแล้วไปต่อยกัน
เก็บอยู่เนี่ยเก็บอยู่เนี่ย
เอ้ยวัยรุ่นเศรษฐกิจเว้ย
เมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่มึงจะหยุดเนี่ย
เมื่อไหร่มันจะเข้าตัวกู
เอาแล้วใครขุดบล็อกเอ้าทีมกูเป็นคนขุดกันเอง
ไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เรา
ไม่เก็บห้าไม่เก็บห้า
สีขาวมาจากไหนอ่ะ
ตายหนึ่ง
ไหนอ่ะ
ตายสอง
ไปได้ธนู
ตายสามตายหมด
ไปได้ธนู
ไอ้เหี้ยพี่เวฟบอกตายหมดกูยังเห็นพี่เวฟฆ่าทุกตัวเลยไอ้เหี้ยกูดูฟีดอยู่เนี่ย
เฮ้ยสีน้ำเงินหลุดบ้านไอ้สัตว์มึงเดินกันเป็นเพื่อนเลยนะ
เห็นสีขาวอยากเล่นด้วยอ่ะไอ้เหี้ย
ย้ำนะมึง กูขอบอกนะว่า
อยากเล่นด้วย
มึงระวังคนเนียนตามฝูงชนนะมึงระวังสีน้ำเงินแอบปนน่ะ impostor อ่ะ
ไอ้เหี้ยมีคนเปิดโป๊มีคนเปิดโป๊ไอ้เหี้ยรับเป็กเปิดโป๊
โอ้ยรับไปเปิดโอ้
กูเก็บเองกูฟาร์มเองกูฟาร์มเองกูฟาร์มเอง
ใครที่ขุด
ไอ้เหี้ยกูฟาร์มอยู่ใครมันเอาทองไปไม่ใคร
เฮ้ยมันมีธนูมันมีธนูได้ไงอ่ะ
ใส่มาดิใส่มาดิใส่มาดิ
เอ้ย
ทำทองแรกธนู10 คันเร็วๆพ้นธนู
มันไม่มีใครใครทองอ่ะมันมีคนเก็บไป
เร็วเข้าพ้นธนู
ไอทีมเรามีเนื้อนึง
หมดตายหมดตายหมดยิงอยู่ยิงอยู่
ไหนวะธนู
มีเนื้อนึง
ไอ้ทีมมันมีธนูเหรอ
กูขุดตีนมันอยู่กูขุดตีนมันอยู่
อันนี้ก็ขุดตีนไม่พักเลยชิบหาย
กูขุดตีนมันอยู่เนี่ยไอ้แฟงยิงทำไมอะกูขุดตีนมึงอยู่นะ
ยิงข้างบนอยู่
เกินไปเปล่า
บรรลุภาระตีกับตัวมัน
เกินไปเปล่าไอ้ขึ้นนี้ขึ้นนี้
พี่
ไป
พี่
เอาขึ้นไป
ขึ้น
โตเกียวรีเวนเจอร์
อย่าเพิ่งแลกธนูอย่าเพิ่งแลกธนูเยอะไอ้สัตว์แลกธนูไฟดีกว่า
เอ้ยมึงยิงธนูมันดิมึงยิงธนูมันดิมึงเห็น
ไหนธนูไหนพี่เออผมเห็นอยู่เห็น
แฟนคนแหลมมาก
โดนมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บหนีอ๋อ
แล้วใครมันขโมยทองอีกแล้ว
มาเฮ้ยมันใครมันมาพี่เวฟพอดีพี่ สวย
ทองมาสองชุดแล้วเนี่ยใครมันขโมยทองไม่คืนวะ
โซลิวมาโซลิวมา
ที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ แต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ